ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แอบไหวใจเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงหาตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ไม่ถึงผิดวาจา
想要传送一封简讯给你，我好想好想你，想要立刻打通电话给你，我好想好想你。每天起床的第一件事情就是好想好想你，无论晴天还是下雨都好想好想你。每次当我一说我好想你，你都不相信，但是总爱问我有没有想你。我不懂得甜言蜜语，所以只说好想你。反正说来说去都只想让你开心。好想你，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 是真的真的好想。
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกระท้อสกิปติ้ง ผมเป็นคนสุพรรณ ผมได้มาเที่ยวประเทศไทย เลยอัดคลิปส่งให้ภรรยาที่ดูที่เมืองนอก แฟนผมอยู่ประเทศลาว ซึ่งผมเจ็บข้อมือ มาก ผมเหนียวเกินไป กีตาร์ตัวนี้ทำมาจากไม้กระถิน ไม้กระถินกับไม้ชำฉา ส่วนสายกีตาร์ทำมาจากสายเบรกจักรยาน ส่วนลูกบิดผมทำมาจากวัตถุที่ไม่มีในโลกผมใช้หิน ส่วนเฟสกีตาร์ผมใช้ช้อนมาหั่น ส่วน ฝากีตาร์ผมใช้ ไม้กระถินกับไม้ชำฉา <laughs> สองอย่าง ผมคิดว่ามันเป็นวัตถุที่ดี สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทานสาลี่ให้เร็วที่สุด
วิ่ง วิ่ง
ไหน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 
เฮ้ยเอาเสื้อใส่กระโปรงเลย เอาเสื้อใส่กระโปรงเลย มันเป็นเด็กดี เฮ้ยเจ็บเร็วเร็วเร็ว
เยี่ยละ
ไม่รักก็ไม่เป็นไร ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาห่วงใยฉัน สวัสดีครับผมนายกระเท้าสกิตติ่งวันนี้เราจะมากินผลไม้ อร่อยไหม การกินสับปะรด
ไป โอ้ย เอาปากลงไปอยู่เอาปากลงไปกินหมาเลยบ้อง เด็ดจังเด็ดเด็ดเขาเด็ดเด็ดเด็ด กินหมาโชว์ กินแล้วบักเอ้ย กินแล้วบัก สุดยอดครับสุดยอดยอมครับยอม
ผมจะมารับประทานแอปเปิลแบบผู้ดี
เร็วๆสิกินแบบผู้ดีเขาต้องกินแบบไหน ไหนดูสิ อร่อยไหม พูดหน่อยสิ พูดอะไรกับ ไหนดูหน่อยอ้าปากสิ
ครับเมื่อกี้ผมก็กินกล้วยกับแอปเปิลไปแล้วตอนนี้ผมก็ขอกินน้ำแบบผู้ดีบ้าง
แบงค์น่ะ โอ้โหโอ้โหคุณแม่งเทพ เทพจริงๆ เอาน้ำเปล่าให้หมดก่อน
น่ากินจัง
ถ่ายเลยต้องถ่ายเลย
นี่ครับหน้าเจ้าหน้าของคนก็
ดูไอ้คนโรคจิตดูหน้าไอ้คนโรคจิต ดูขนาด
เรียบร้อยครับ
หายละ
มาสถิตอยู่ในใจชายคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจฉันจะมีแต่เธอ เท่านั้น เธอมาตามให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน
กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยผมนายกระท้อคนจิตติเราก็จะมาทำกระทงกันนะครับ วัตถุดิบเราก็คือมีด เทียน ธูปไฟแช็กแล้วก็ดอก ขั้นตอนแรกเราก็จะนำต้นกล้วยมาผ่า เสร็จแล้วครับกระทงของเรากราบขอบคุณครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาจับตุ๊กตา
สายลมจางจางยังล่องลอยจากแดนไกลกระซิบคอยบอกเบาๆเตือนให้เราลืมตา
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะโชว์ไมโครเสกเหรียญเข้าไปในขวดน้ำนะครับ นี่ครับมันเข้าไม่ได้นะครับเข้าได้ครับ อ้าว
แม่จะไปแทงกันที
ไอ้
ไหนกูไทยจริงก่อนเลย